สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ยายเล็กพาเพื่อนๆมาวัดหลวงพ่อโตนะคะ นี่มาดูห้องน้ำไฮเทค ที่สวยงามที่สุด ของทางวัดหลวงพ่อโตนะคะพี่น้อง ดู มาดูกันนะคะเนี่ยเราดูข้างในกันค่ะ บริเวณข้างๆแล้วข้างใน ก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดูค่ะว่าสวยงามเนาะ นี่นะประมาณนี้นะคะ ดูบริเวณรอบๆค่ะ ยายเล็กก็ ไม่ค่อยเป็นเนาะ เด็กก็ชอบมา คนก็มานั่งเล่นกันตรงนี้นะคะมีที่นั่งเล่นอย่างสบายนะคะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะ แล้วห้องน้ำก็จะสะอาดเลี่ยมอยู่ตลอดเวลานะคะ แห้ง ไม่ ไม่เฉอะแฉะนะคะ ไม่ให้น้ำไหล ออกมาแน่นอนค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยออกออกมาแล้วนะคะจะกลับบ้านแล้วค่ะ น้องค่ะ ลูกๆก็ โทรมาตาม โทรมาตามแล้วนะคะก็บอกว่าให้แม่ เข้ามาเวียนเทียนเนาะเขารออยู่ข้างนอก อันนี้คนส่วนที่สามแล้วนะคะ ไอ เวียนเทียนรอบแรกผ่านไปแล้วนะคะสามรอบเนาะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ผ่านสามรอบก็ จะเดินเวียนกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะประมาณนี้ส่วนยายเล็กก็ ไอเวียนผ่านไปแล้วนะคะทุกคน นี่ก็ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ อันนี้ก็ดึกแล้วเนาะพรุ่งนี้ ประมาณนี้นะคะ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ ดูในโบสถ์นะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้คนก็ซากันแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ตรงนี้นะคะ ใครๆมาก็อยากจะเก็บภาพสวยๆงามๆนะคะ ใครมาสักการะหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์นะคะ ยายเล็กเคยมาขอขอพรจากท่าน ตอนที่ยายเล็กมามาอยู่ ที่บางพลีใหม่ๆเนาะ ยายเล็กก็ยังกำเข้ามา ตั้งแต่วัดนี้ยังยังไม่เจริญเท่านี้นะคะ ยายเล็กมาก็อธิษฐานจิตว่า เออลูกหนีร้อนมาพึ่งเย็นเนาะ อยากจะให้หลวงพ่อช่วย แล้วก็อยากได้หลวงพ่อไปสักการะบูชาที่บ้านเนาะ แล้วก็ เออยายเล็กอธิษฐานแล้วก็พอตกกลางคืนก็ฝันฝัน ได้เห็น เห็นจะจะเลยค่ะ จำตัวได้เหมือนกันแต่ตอนนั้น เพราะว่าโทรศัพท์ของเราเราเปิดโทรศัพท์มา เอเปก เราก็นึกว่าเป็นความจริงเนาะ พอตื่นขึ้นมา โอ๊ย ความฝันนี่ ปกติโทรศัพท์เราเปิดมา มัน เป็นรุ่นเซมิซีเมนต์เนาะ เมื่อเมื่อคราวคน ตอนนะคะ เปิดมาก็ได้เห็นตัวเลขเลย พอซื้อก็ ก็ได้ แต่ได้ไม่เยอะนะคะ ตรงนั้นเนาะ อืม เราไม่กล้าซื้อเยอะ นะคะ เพื่อนๆ ก็ออกมาแล้วจะกลับบ้านแล้วนะคะ ถ้าใครอยู่ละแวกแถวนี้ก็ ก็มาสักการะบูชาดูนะคะ ขอขอโชคขอลาภ ขอท่านไปนะคะ นี่นะคะ ไม่ไม่ว่าจะมีงานอะไร คนเยอะตลอดเลยนะคะ <coughs> เย่เล็กก็ เก็บภาพแบบคร่าวๆให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ มาวันเวียนเทียนนะคะ